สวัสดีครับชาวเพื่อนเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม วันนี้ เช้าแล้วอย่าลืมหาอะไรกินกันด้วยนะครับ
เข้าไปดูไข่ดิ
อุ๊ย นี่ครับ
เข้าไปดูไข่ไก่ดิ
กำลังจะแต่งตัวไปโรงเรียนนะ
12ฟองเข้าไปดูไก่
เช้าแล้วก็อย่าลืมหาอะไรกินกันด้วยนะครับ ว่าเป็นห่วง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ทดลองเล่นเล่นดูก็เลยลองเอามาถ่ายเล่นดู ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็อยากลองดู ครับ วันนี้ก็เตรียมตัวไปออฟฟิศ ไปนั่งเล่น คิดเครียดนิดหน่อย นะ วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับ เช้า สดชื่นดี อารมณ์ไม่เครียด สบายใจจัง นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งหลานไปโรงเรียนนะ บาย